สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่มีต่อนักกีฬาไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยที่ใน อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวจากในสื่อออนไลน์ของ Vietnam หลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีหลายๆสื่อของที่นั่นได้นำเสนอเกี่ยวกับผลงานในต่างแดนของนักฟุตบอลชาวไทยอย่างสุภโชคสารชาติที่ไปค้าแข่งกับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นและสามารถยึดตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงได้ในช่วงหลัง โดยโพสต์เหล่านี้ของทางสื่อ Vietnam ได้มีการตีพิมพ์หลังจากที่สุภโชคได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงอีกครั้งในเกมเจลีกนัดล่าสุดที่ซัปโปโรเปิดบ้านพบกับโชนันเบลมาเร่ โดยที่สื่อกีฬาในบ้านเขาอย่างยุงก่อทรงเวียงวุยตินได้มีการโพสต์รูปภาพของแข้งไทยของเราพร้อมกับข้อความว่า สุภโชคสารชาติคือสตาร์หมายเลขหนึ่งของอาเซียนลงเล่นในสีเสื้อซัปโปโรในฤดูกาลนี้ในทุกรายการและทำไปได้แล้ว แปด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ พร้อมกับข้อความในโพสต์อีกด้วยว่า ถึงแม้จะเกลียดแต่คุณไม่สามารถปฏิเสธพรสวรรค์ของผู้เล่นไทยได้ ซึ่งโพสต์นี้ได้มีผู้มาร่วมแสดงความคิดเห็นในช่วง สอง วันที่ผ่านมาถึงกว่า ห้าร้อย คอมเมนต์เลยทีเดียว ในขณะที่อีกสื่อกีฬาดังของ Vietnam อย่างเธอเทาสองสี่เจ็ดก็ได้มีการนำเสนอข้อมูลที่คล้ายๆกันแต่ต่างกันนิดหนึ่งตรงที่พูดถึงแค่เฉพาะสถิติในเจลีกที่สุภโชคลงเล่น สิบเจ็ด เกมทำไป หก ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ พร้อมกับข้อความในโพสต์ที่ระบุถึงสุภโชคด้วยว่า นี่คืออีกหนึ่งผู้เล่นไทยที่ไปประสบความสำเร็จในต่างแดน ซึ่งโพสต์นี้ก็ได้มีผู้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างมหาศาลถึงกว่า แปดร้อย คอมเมนต์เลยทีเดียว ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยสาเหตุที่แฟนฟุตบอลชาว Vietnam เขาให้ความสนใจกับข่าวนี้ของสุภโชคกันมากก็น่าจะมาจาก timing ที่มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีข่าวออกมาว่าผู้เล่นชาว Vietnam อย่างเหงียนวานต่วนได้ตัดสินใจกลับไปเล่นในลีก Vietnam หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการค้าแข้งในเคลีก สอง ของเกาหลีใต้กับสโมสรโซล อีแลนด์ นอกเหนือไปจากนี้อีกหนึ่งสตาร์ของทัพดาวทองอย่างเหงียนกงเฟืองที่อยู่กับสโมสรโยโกฮาม่า เอฟซีก็ยังไม่ได้รับโอกาสได้ลงเล่นสักนาทีเลยในศึกเจลีกหนึ่งโดยดาวเตะชาว Vietnam ได้รับโอกาสให้ลงเล่นไปแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นในศึกเจลีกครับอันทำให้แฟนบอลของพวกเขาอดที่จะมีความรู้สึกในเชิงเปรียบเทียบขึ้นมาไม่ได้ ซึ่งตรงนี้แฟนฟุตบอลชาว Vietnam เขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากนับพันคอมเมนต์ที่ผมได้เลือกมาฝากกันในคลิปนี้กันดูเลยครับ โดยแฟน Vietnam คนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงข่าวนี้ของสุภโชคในเชิงตัดพ้อว่า มองไปที่สิ่งนี้แล้วผมรู้สึกแย่กับนักฟุตบอลชาว Vietnam ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงเปรียบเทียบด้วยว่า ไทยส่งออกผู้เล่นสิบคนประสบความสำเร็จห้าคนส่วน Vietnam เนี่ยล้มเหลวทั้งสิบคนเลย ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองถึงความแตกต่างในการไปเล่นในต่างแดนของผู้เล่นทั้งสองชาติว่า ผู้เล่นไทยนั้นถูกส่งออกไปต่างแดนเพื่อเล่นฟุตบอลแต่ผู้เล่น Vietnam ถูกส่งออกไปเพื่อการตลาด ที่คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มีมุมมองว่า ผู้เล่นไทยนั้นไปต่างแดนด้วยความแข็งแกร่งที่แท้จริง ส่วนผู้เล่น Vietnam ไปต่างแดนเพราะว่าเรื่องของการค้า ซึ่งชาว Vietnam คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้ด้วยว่า ถึงแม้มันจะเจ็บปวด แต่นี่มันก็คือเรื่องจริงเลย ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงประชดประชันถึงผลงานของผู้เล่น Vietnam ในลีกต่างแดนว่า ผู้เล่น Vietnam เนี่ยมีจำนวนนาทีในการได้ลงเล่นอย่างไม่เท่ากับจำนวนประตูของผู้เล่นไทยเลยด้วยซ้ำ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกถึง Supachok ว่า ฉันชอบผู้เล่นคนนี้มากเลย เขามีความเร็วแล้วก็เทคนิคที่ดีมาก เหนือกว่าผู้เล่นชาว Vietnam ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงเช็คด้วยว่า ต้องยอมรับในผู้เล่นไทยเลยว่า ถึงตัวจะไม่สูง แต่รวดเร็วแล้วก็แข็งแกร่ง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงผลงานที่ต่างกันของผู้เล่นชาวไทยและก็ Vietnam ในลีกต่างแดนว่า ผู้เล่น Vietnam ไม่สามารถลงเล่นได้เหมือนกับผู้เล่นไทย มันเป็นเพราะว่าผู้เล่นของพวกเขาไปต่างแดนและสามารถปรับตัวได้ดี แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้เห็นต่างว่า มันไม่ใช่เรื่องการจะเป็นต้องปรับตัวอะไรหรอก แต่มันเป็นเรื่องของการมีคลาส ทั้งหมดมันอยู่ที่ระดับ ถ้ามีระดับก็จะได้เล่นในทีมชุดแรก ในขณะที่คนต่อมานี่มองถึงผลงานของแข้งไทยที่แตกต่างจากแข้งเหงียนว่า มันเป็นเพราะว่าผู้เล่นไทยนั้นมีความเป็นมืออาชีพที่มากกว่าผู้เล่นชาว Vietnam ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมไปถึงศักยภาพของ Supachok ว่า ฉันได้ดูเขาคนนี้เล่นในญี่ปุ่นมา สองสาม แมตช์แล้ว มันน่าสนใจเลย การเล่นฟุตบอลของเขามันคล้ายกับมิโตมะ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองถึงเช็คด้วยว่า เขาคนนี้มีความฉลาดและก็มีความหยิ่งผยองมากกว่าผู้เล่นชาว Vietnam มาก ส่วนแฟน Vietnam ในลำดับต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามในเชิงตัดพ้อไปถึงผู้เล่นในชาติของเขาว่า เมื่อไหร่นะที่นักฟุตบอลชาว Vietnam จะสามารถเป็นได้อย่างไทย ที่ก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ข้องใจเช่นกันว่าทำไมผู้เล่น Vietnam ถึงไม่สามารถประสบความสำเร็จในต่างแดนได้อย่างกับผู้เล่นไทยได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองต่อไปว่า Vietnam เนี่ยถ้าเล่นร่วมกันนั้นไม่แพ้ไทยเลย แต่ถ้าแยกเฉพาะบุคคล ไทยนั้นมีคลาสที่เหนือกว่ามาก ได้ลงเล่นในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ที่แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่า นักเตะไทยนั้นเก่งกว่า Vietnam อยู่เสมอ ตั้งแต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพไปจนถึงพลังในการยิงประตู ปัจจุบัน Vietnam นั้นมีแค่ฮวงดึกเท่านั้นที่แกร่งพอที่จะไปต่างแดน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงการส่งออกผู้เล่นที่ดูจะประสบความสำเร็จกว่า Vietnam ของไทยเราว่า นี่มันเป็นเพราะว่าพวกเขามีลีกในประเทศที่มันมีคุณภาพแล้วก็เป็นมืออาชีพกว่าวีลีก ที่ก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า โดยทั่วไปไทยลีกนั้นมีคุณภาพสูง ดังนั้นจึงสามารถฝึกผู้เล่นได้มีคุณภาพ ชาว Vietnam คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจถึงผลงานในเจลีกของ Supachok ว่า ผมไม่เข้าใจเลย ตอนเล่นในอาเซียนหรือเจอกับทีมชาติ Vietnam เนี่ย ผมมองว่าชายคนนี้ก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไร แต่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นกลับประสบความสำเร็จมาก ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวถึงเขาว่า Supachok เนี่ยเล่นได้ธรรมดา จนกระทั่งมาอยู่ในมือของโค้ชนิชิโนะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สอง ที่มันทำให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าจากตรงนี้ก็ยังมีแฟน Vietnam อีกคนหนึ่งที่มีความข้องใจถึงผู้เล่นไทยของเราอีกด้วยว่า Supachok คนนี้เนี่ยตอนเล่นชุด ยู ยี่สิบสาม แพ้กับทีมชาติ Vietnam สี่ลูก ไม่สามารถเทียบกับผู้เล่น Vietnam ได้เลย ผมจึงไม่เข้าใจว่า ทำไมผู้เล่น Vietnam ถึงไม่สามารถประสบความสำเร็จในต่างแดนได้ ซึ่งจากตรงนี้แฟน Vietnam คนต่อมาจึงได้มาตั้งข้อสงสัยถึงเรื่องนี้ว่า มันคงเป็นเพราะว่าผู้เล่นไทยนั้นไม่ถูกเพื่อนร่วมทีมทิ้งให้โดดเดี่ยว แล้วก็ไม่ส่งบอลให้เหมือนกับผู้เล่นชาว Vietnam หรือเปล่า ที่ก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองถึงเหตุแห่งความล้มเหลวของแข้ง Vietnam ในต่างแดนว่า ที่เกาหลีและญี่ปุ่นนั้นไม่ค่อยชื่นชอบนักเตะ Vietnam เมื่อพวกเขาไปที่นั่นก็จะโดนโดดเดี่ยว ดังนั้นจึงไม่สามารถโปรโมทพรสวรรค์ของพวกเขาได้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองไปถึงเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า มันมีข้อเท็จจริงที่ว่าญี่ปุ่นนั้นชื่นชอบและก็โปรดปรานผู้เล่นชาวไทยมากกว่า Vietnam แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาโต้แย้งว่า มันไม่ได้มีเรื่องของความโปรดปรานแบบนั้นในฟุตบอลอาชีพหรอก ถ้ามีประสิทธิภาพพวกเขาก็จะต้องใช้งาน ซึ่งในเรื่องนี้แฟน Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองไปถึงปัจจัยที่เขามองว่าทำให้ผู้เล่นไทยมีผลงานที่ดีกว่าผู้เล่นชาว Vietnam เมื่อไปเล่นในลีกต่างแดนว่า นี่มันเป็นเพราะว่าประเทศไทยนั้นมีแนวทางในการเล่นฟุตบอลแบบครอบครองบอลที่คล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่นมาก พวกเขาจึงสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วในการไปเล่นในเจลีก ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาว Vietnam จากนับพันคอมเมนต์ที่ผมได้สุ่มเลือกมาฝากกัน เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติถึงนักเตะไทยของเราที่ได้นำมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ